อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา ชีวิตมีแต่เศร้า เป็นบ่าวคนเขามองผ่าน ความหวังจากใจ แค่เพียงให้นายสงสารมอบใจรับใช้นายท่าน ไม่เคยหวั่นงานที่ทำ อกเอ๋ยใครเป็นเช่นฉันคงตรม คนชั้นสูงสังคมเขากล่าวทับถมว่าคนชั้นต่ำสุดเงยหน้ามองพวกพ้องที่เขาลำซ้ำสู้งานทั้งวันยันค่ำฟ้าแดงฟ้าดำก็จำต้องทน ทนได้ ไม่ได้ ก็ต้องทนเขาด่าเขาว่าเขาบ่น ต้องทนทนสู้ความช้ำหากทนไม่ไหว เพราะว่าเจ้านายใจดำต้องลาจากงานที่ทำคืนถิ่นสลัมถิ่นแห่งความหลัง อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา หนทางร่ำรวยนั้นเล่า ดูช่างอับเฉาทุกอย่าง ชาตินี้มีแต่เพื่อนแท้ ก็คือกำลัง หากสิ้นสิ่งนี้มีหวังคงสิ้นคนจ้างมีหวังตกงาน อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา หนทางร่ำรวยนั้นเล่า ดูช่างอับเฉาทุกอย่าง ชาตินี้มีแต่เพื่อนแท้ ก็คือกำลัง หากสิ้นสิ่งนี้มีหวัง คงสิ้นคนจ้างมีหวัง ตกงาน ขอบพระคุณมากครับขอบคุณคุณเฉินครับ ขอบคุณสวัสดีครับ
ฟังเสียงร้องขึ้นต้นมาเนี่ยนะ เรารู้เลยว่าเพลงนี้ดังมานาน แต่บางทีนึกถึงคนร้องไม่ออกเพราะว่าเพลงเนี่ยดังกว่าคนร้องจริงไหมพี่
ถูกต้องครับเขาบอกว่าเพลงรู้จักกว่าชื่อ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกลับมาให้ท่านได้รู้ว่าเพลงลูกจ้างอย่างเราซึ่งมีความโด่งดังในปีพุทธศักราช
รู้สึกว่าจะหลังคุณภูสิทธิ์ภูสว่าง
สงครามโลก
ประมาณปีหนึ่งหก
สองพันห้าร้อยสิบหก
ประมาณหนึ่งหกนะผมอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณนั้นเนาะ
ตอนนั้นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ประมาณนั้น
อยู่วงเดียวกันมาเลยตั้งแต่เขาไปยังไม่ดังเลยวงเพลินพรมแดน
พี่เพลิน
อยู่วงเดียวกับป๋า
แล้วก็เพลงนี้เขาไปไปร้องกันที่วงเพลินพรมแดนใช่ไหม
ใช่
ป๋าก็อยู่
ผมอยู่พี่เพลินหลายปีนะอยู่กับคุณเทพโพงามเนี่ย
เรื่องในๆไม่อยากจะพูดนะเนี่ยชอบไก่น้อยมาตั้งแต่
พูดเรื่องจริงน่าเกลียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ๆวกไปเรื่อง
ร้องไห้ไอ้น้อยไปรักเรานั่งร้องไห้ร้องไห้
พูดจริงมาถามพี่แดนเขา
จีบจีบน้อยโพงาม
ถามพี่แดนเลยถามพี่แดน
จริงหรือไม่ครับคุณแดนบุรีรัมย์ว่าดุสิต ดุริยศักดิ์คือผู้ที่จีบน้อยโพงามมาก่อน
พอได้บัน
ขอยืนยันเลยว่า จริงครับ
เฮ้ยผมเขินนะเพราะว่าเขินนะสิก็รูปร่างมันไม่หล่อสิ
แล้วจริงหรือไม่ที่คุณดุสิต ดุริยศักดิ์นั่งร้องไห้ฟูมฟายเพราะน้อยโพงามไม่รับรัก
อันนี้อันนี้ขอขอขอ
ขอปฏิเสธนะฮะ
จริง
รักปุ๊บจริงๆรักปุ๊บปุ๊บจริง
เพราะสมัยก่อนหนุ่มเขารอเขาโอเค
ปัจจุบันนี้พี่มีแฟนแล้วใช่ไหม
โอ้ยมีหลายคนแล้ว
มีหลาย
คนเดียวพอ
ขอขออนุญาตนะอันนี้ขออนุญาตรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมมีเบอร์พี่น้อยโพงาม
ไม่เกี่ยว มันผ่านมาแล้ว
ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกันแล้วแต่ละคนเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มพกตำหมากกันแล้วนะ
ป๋าป๋าแล้วป๋ารู้ได้ยังไงอ่ะ
เอากับเป็นพี่มันนะไม่รู้ได้ไงวะ
ไม่ไม่เข้าทางพี่หรือเปล่าคุณอาเขา
เขาไม่ค่อยเข้าข้างดิหวงน้องจังเลยเนี่ย
ผมก็กลัวว่าเอออย่างน้อยมีนาสักห้าสิบไร่ร้อยไร่ยังดีถามนั้นไม่มีอะไรสักอย่างเลยดูสิ ไม่เขาเป็นกระเกี่ยวของเขานั่งกันเองป่าไม่รู้เรื่อง
ในยุคสมัยนั้นความโด่งดังเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
เพลงผมตอนนั้นก็ตอนอยู่วิพีเพลินเป็นลูกจ้างถือว่ากำลังได้รับความนิยมนะ
แล้วเป็นนักร้องคนเดียวที่ร้องเพลงนี้แต่เริ่มต้นแล้วไปที่ไหนที่ไหนก็ร้องเพลงนี้จนปัจจุบันก็ยังร้องเพลงนี้อยู่นะครับ
มันเป็นเพราะอะไรพี่เป็นเพราะอะไร
เพลงอื่นมีเยอะแต่คนชอบเพลงเนี่ยไปไหนก็หัวอกลูกจ้างเขาตัวนั้นเขาจะเรียกหัวอกลูกจ้าง
เพลงนี้เป็นเพลงที่ดังที่สุดของอาผู้สิทธิ์ในยุคนั้น
แต่ในยุคสมัยนั้นนะครับ พ่อไวยพจน์ของผมเนี่ยครับคุ้นเคยกับคุณดุสิตไหมครับยุคนั้น
ยุ่งกับพ่อเขาอีกแล้ว
เขาเขาไม่เคยเป็นลูกน้องแต่รักกันมากเขาจะไปไหนไปกับภูสิทธิ์ตลอด
ผมมาไปก็ภูสิทธิ์ก็เจออาจารย์คนยกมือไหว้แล้วหัวหน้าหัวหน้าเพื่อนผม
เขาเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนที่ใช้ได้เคยไปร่วมงานด้วยกันเคยใช้มันไปซื้อโอเลี้ยงมันจะไปซื้อให้เลย
เอาอย่างนี้ จริงครับ
จริง
จริงด้วย
พี่พี่แดนเกิดทันไหมฮะ
โอ้ยอยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกัน
อยู่วงเดียวกันกับป๋าด้วยแล้วก็
เสร็จอัดเพลงนั่นเออน่าจะยังไม่เกิดมั้งฮะ
เออพี่แดนเพิ่งเกิดรุ่นหลังนี่ มีหน้านะนอนพระอ้อมเปียกหัว
เด็กเด็กมันเคารพพี่เด็กมันเคารพ
พูดด้วยความเคารพล้วน
เพิ่งเกิด
ก็อยู่อยู่ด้วยกันอัธยาศัยดี อยู่ในวงร้องเพลงบ้าง ขนชุดกระโปรงบ้าง
แล้วพี่แดนเห็นไหมว่ามาร้องทุกครั้งอะลูกจ้างยังเราอยู่อย่างเงี้ยผมก็เห็นทุกทุกทุกครั้งอย่างเงี้ย
survey อีกแล้ว
คือคู่นี้เขาอยู่ด้วยกัน เขานั่งหลังรถด้วยกัน
ป๋านี่สนิทกันเลยเหรอ
โอ้ยติดเมื่อก่อนไอ้ซิดอย่างนี้เลย
แล้วเรียกป๋าว่าอะไรอ่ะ
ไอ้เทพไอ้เทพ
ยกลังโน้ตด้วยกันวงพี่เพลินมีหน้าที่ยกลังโน้ตผมตั้ง stand เอ้ามีหน้าที่ทุกคนวงพี่เพลินนะ
เต้นหางเครื่องด้วยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เต้นเปล่าแกไม่ได้เต้น
เต้นอยู่ครั้งสองครั้งหุ่นไม่ดี
แต่ป๋าเขานี่เต้นตลอด
เต้นด้วย
ผมโอ้ยเต้นแล้วก็มีมีนักร้องสามสิบกว่าคนมีดอกไม้ผมก็ทันทันทันเตระเตระ อะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังไม่เข้าใจ
รีวิวประกอบเพลง
ถูกต้องแล้วคิดดูว่าผมอายเขาชิบหน้าตาอย่างนี้ ไปเป็นแมลงดมดอกไม้อะ
คือป๋าเป็นตัวต่อ ไปดมแดนเซอร์ที่เป็นดอกไม้ยี่สิบคน
ทั้งทั้งที่นักร้องเนี่ยเต็มไปหมดหล่อๆทั้งนั้นนะนะเออพี่สกุลเออเทพมันเต้นนู้นดีนะ
แต่น่าภูมิใจ เพราะเพลินพรมแดนคือวงดนตรีลูกทุ่งที่เอาหางเครื่องเนี่ยมาใส่ขนนก
ถูกต้องขนนกมั่งมีอะไร
คือ วงแรกในประเทศไทยใช่ไหมครับพี่แดน
ใช่ครับถูกต้องฮะ
เพราะว่าพี่แดนเป็นคนคุมอยู่แล้วคุมด้วยกระโปรงเนี่ยเมียด้วยไอ้ทิ้งด้วย
ทำไมต้องถามพี่แดนเพราะพี่แดนภรรยาเป็นแดนเซอร์
ใช่
คณะนี้
ใช่ใช่เขาเต้นคู่กับเทพโพงาม
เป็นคู่กับผมเลย
แสดงแสดงว่า
สายทิ้งสายทิ้งเต้นคู่กับเทพโพงามก็สายทิ้งไปแล้วยังเหลือเทพโพงาม
แดนมันเมียพี่แดนนั่นมาเกี่ยวแล้วกับผม พี่แดนต้องไปหาเขา
ก็ไม่รู้ก็เขาเขาเป็นเพื่อนเธอ
เริ่มตั้งแต่ใช่ครับขนนกนี่เริ่มจากภรรยาของพี่เพลินพรมแดนเห็นฝรั่งเห็นบราซิลแต่งมีขนนกเขาก็เลยเดินทางไปซื้อขนนกกระจอกเทศจากฮ่องกงมาประดับชุดให้กับหางเครื่องลูกทุ่งจนกลายเป็นธรรมเนียมถึงทุกวันนี้ครับ
โอ้ แสดงว่าแสดงว่าตอนนั้นพอเอาขนนกมาเนี่ยโอ้โหคนแห่กันไปดูแบบ
ไปดูขนนกกัน
ใช่ไหม
ไปดูขนนกอยากจะดูขนนกไหม
ไม่ต้องแล้ว ขนนกแบบนี้
ไม่ใช่ขนของพี่นก
ขนนกที่มันเป็นนกกระจอกไม่ใช่ขนนกอ่ะ
เดี๋ยว
ให้อาฝากถึงอาแฟนเพลงเก่าๆของอานิดนึงครับว่ายังมีอยู่กินเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
จะไปเมื่อไหร่ตายเมื่อไหร่บอกเขาไป
แฟนเพลงแฟนเพลง
ก็บอกตามตรงตาม สุขภาพผมแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะ
ครับผม
ก็ไปหาหมอกันประจำอะไรเงี้ยแต่ผลงานเพลงก็ยังมีไปเรื่อย
ๆงานอะไรไปหมด
ไปหมดไป
ได้เงินแล้วกัน
ร้องเพลงกันที่งานศพก็มี
ติดต่อยังไง
ศูนย์แปดหก
ค่ะ
หนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้าเก้าสองครับ
รีบโทรนะครับรีบโทรเดี๋ยวไม่ช้าถ้าช้าๆก็จะตัดนะครับ
แล้วแฟนๆเพลงที่จะติดตามผลงานของคุณอาเนี่ยจะติดตามได้ทางไหนครับ
เขาอยู่ลง YouTube ให้
ลง YouTube อ๋อ search ได้เลย
ใช่
ต้องบอกว่าเราย้อนยุคไปถึง สองพันห้าร้อยสิบหก
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ดุสิต ดุริยศักดิ์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชุมทางดาวทอง